มาตรการความปลอดภัย โรงเรียนโนนสูงศรีธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนโนนสูงศรีธานี โรงเรียนโนนสูงศรีธานี มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 196 คน มีนักเรียน 3,294 คน บริหารงานโดย นายเกชาเหมือนวาจา โดยโรงเรียนมีการดำเนินงานจัดมาตรการความปลอดภัยดังนี้ 1. ตรวจสอบอาคารสถานที่และบริเวณรอบสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม อาคารเรียน ระบบไฟฟ้า ประปา จัดหาโต๊ะเก้าอี้ให้เพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมภายในให้สะอาดสะดวกและปลอดภัยสำหรับนักเรียน 2. การเฝ้าระวังความปลอดภัยในการเดินทางมาเรียนของนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการขอความร่วมมือรถรับส่งนักเรียนช่วยดูแลในการเดินทางมาโรงเรียน ทำให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด เช่น การตรวจสภาพรถ การดูแลนักเรียนขณะเดินทางรับส่ง นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดนักศึกษาวิชาทหาร ช่วยดูแลนักเรียนและอำนวยความสะดวกในการข้ามถนน โรงเรียนจัดให้ครูเวรและสภานักเรียน ดูแลการจอดรถจักรยานยนต์ในโรงเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความรู้เรื่องการขับขี่อย่างปลอดภัยให้กับนักเรียนอีกด้วย 3. การจัดสภาพแวดล้อมที่มีความปลอดภัยรอบด้าน โรงเรียนดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิด รอบบริเวณโรงเรียนและอาคารเรียน ใน 1 อาคารรวม 70 ตัว และจะมีโครงการติดตั้งกล้องเพิ่มทุกอาคารต่อไป 4. การให้บริการนักเรียนด้านโภชนาการและด้านสุขภาพ โรงเรียนมีบริการนักเรียนเกี่ยวกับการจัดจำหน่ายอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และยังมีการบริการดูแลนักเรียนที่เจ็บป่วย ทางโรงเรียนมีห้องพยาบาลที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้การรักษาเบื้องต้น และหากอาการเจ็บป่วยรุนแรงจะนำส่งโรงพยาบาลโนนสูงต่อไป 5. การเฝ้าระวังสถานการณ์จากภัยธรรมชาติ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ ตัดแต่งกิ่งไม้ใหญ่ เพื่อป้องกันภัยที่เกิดจากวาตภัย อัคคีภัย ที่อาจจะเกิดการหักโค่น ซึ่งจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแก่นักเรียน หรือสายไฟขาดได้ 6. การป้องกันภัยจากสารเสพติดในโรงเรียน มีการจัดทำมาตรการป้องกันภัยจากสารเสพติด โดยการตรวจค้นกระเป๋านักเรียนสัปดาห์ละ 2 ครั้ง มีมาตรการหักคะแนนความประพฤติวิชาหน้าที่พลเมือง จัดครูเวรดูแลตามห้องน้ำ มุมอับภายในโรงเรียน และครูดูแลนักเรียนตามบริเวณวัด ตลาด สถานีรถไฟโนนสูงอีกด้วย 7. การสอดส่องเฝ้าระวังอันตรายจากบุคคลทั้งภายในและภายนอกบริเวณสถานศึกษา โรงเรียนมีมาตรการให้บุคคลภายนอกเข้ามาในโรงเรียน โดยมีการแลกบัตรเข้าออกสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการติดสติกเกอร์สัญลักษณ์โรงเรียนที่รถยนต์ เพื่อป้องกันความปลอดภัย และเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 โรงเรียนได้เชิญหน่วยปฏิบัติการพิเศษ กองกำกับการตำรวจภูธรภาค 3 มาให้ความรู้แก่นักเรียน และมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์กราดยิงในสถานศึกษาอีกด้วย โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ได้ดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานตามมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา